เตรียมนั่งสมาธิสักสองนาทีก่อนเราเรียนคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวชายสี่เราทุกคนแหละ เอามือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่ตักก่อนในขณะนี้ในที่บทพระเจ้านั้น
มือขวามือซ้าย พุทโธ พุทโธเลยนั่งสมาธิ
สงบได้เริ่มสำรวมกายวาจาใจ
คุณครูสอนยังไงนั่งสมาธิ นั่งสมาธิทำยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเกิดถือว่าเป็นวันมงคล นะของทุกๆท่าน
นั่ง นั่ง ทุกคนนิ่งเงียบ
ในตระกูลชายสี่มีเกี้ยวของพวกเราและก็ญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานทั้งหลายที่มาร่วมกัน นี่คติ มีอยู่สี่อย่างที่เราได้มาเกิด เมื่อเช้ามานั่งปั๊บ ระลึกได้เอ๊ะ อยากจะคุยเรื่องคติสี่อย่างบุคคลทั้งหลายมีสี่จำพวก ที่เกิดมา มานึกถึงคุณพ่อ เป็นคนเกิดมาเรียกว่ามืดมาก่อนพ่อไปเกิดอยู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้า ไปสร้างบารมีธรรมให้รู้จักทุกข์เสียก่อน ในอดีตที่พ่อเกิดมาในยุคนั้นก็น่าจะยุคเดียวกับหลวงพ่อด้วยแหละ ที่เราเอ็ดไม่มีไฟฟ้ามีแต่ตะเกียง มีแต่ตะเกียงก็มีขี้ไต้ ขี้ไต้ก็มีน้ำมันก๊าซที่จะใช้ได้ก็ไม้พอ เวลาจะออกไปไหนมาไหนไฟฉายก็ไม่มีก็ใช้ไม้พอจุด แต่คิดถึงพ่อถึงแม่ถึงญาติพี่น้องจะไปครับคืนไปฟังธรรมฟังเทศน์ ในการพรรษาก็ใช้ไม้ก่อในจุด เป็นแสงสว่าง บางครั้งก็ที่ใต้จุดไปยางไม้นั่นแหละ ยางของต้นยางนายางต้นจิกบ้างเอาไปตองมาห่อจุดเดินทาง อันนี้เรียกว่ามืดมาก่อนเพราะว่าหนึ่ง เกิดในตระกูล ชาวนา แต่ว่าปัญญาทรัพย์อริยทรัพย์เคยสะสมไว้ชาติก่อนคือได้ฟังธรรมได้บวช ได้สร้างกุฏิวิหารศาลากฐินผ้าป่า เสนาสนะต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตามอานิสงส์ที่ได้ศึกษามาในพระไตรปิฎก ด้วยวิบากกรรมเล็กๆน้อยๆ คุณพ่อก็เลยได้ไปเกิดในต่างจังหวัดซะก่อน แต่วันนี้อานิสงส์ผลบุญที่เคยสร้างผล แล้วก็อริยทรัพย์คือปัญญาเคยฟังธรรมมาก่อน คนที่มีปัญญาย่อมไม่ลำบากย่อมไม่ยากจนนี่อยู่ในคติที่ตระกูลหนึ่ง เกิดอยู่ในที่ลำบากซะก่อนแล้วค่อยมาเสวยสุขที่หลังนี่เขาเรียกว่ามืดมาก่อน แล้วสว่างตามมาก็คือความสำเร็จที่คุณพ่อคุณแม่และลูกทุกคน ได้มาเกิดในตระกูลวงคำลาหรือนามสกุลที่เราใช้ทั้งของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นการสร้างบารมีสะสมมาแล้วนั้น แต่นี้พระพุทธเจ้าว่าถ้าเรายังไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมี สวรรค์มีนรกมี ทุกข์มีสุขมีให้พิจารณาเรื่องนี้ เป็นชีวิตที่เป็นเรื่องจริงที่คุณพ่อ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเจ้าของวันเกิดแล้วคุณแม่ก็นั่งตรงนี้ลูกๆทุกคน เรียกว่าไปเสวยผลกรรมนิดหน่อย ให้ไปรู้จักความทุกข์คือไปสร้างความขันติธรรม อดทนอดกั้นต่อความทุกข์ยากลำบากเบื้องต้น เมื่อผลวิบากกรรมทำให้เราเข้าถึงธรรมถึงทุกข์แล้วแต่ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวเพราะ กำลังอินทรีย์ได้บ่มมาแต่ชาติก่อนได้ฟังธรรมมีวิริยะจิตตวิมังสา มีความเพียรอยู่ในจิต อานิสงส์แห่งจิตตวิมังสาเนี่ยใจไม่เคยย่อท้อต่อธรรมต่อบุญต่อกุศลต่อคุณงามความดีที่ได้สะสมมามันก็เลยอยู่ในจิต ทำให้คุณพ่อคุณแม่เดินทางมีโอกาสเดินทางเข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวในกทมเขาเรียกว่าเมืองสวรรค์ เมืองแห่งความเจริญนี่ตอนนี้เรียกว่าสว่างมา ตอนเด็กนี่สว่าง มาก็ไปยังไม่ถึงใจเพราะใจยังไม่สว่างยังเกิดในที่ลุ่มๆดอนๆคือเป็นชาวนาอยู่เรียกว่า มืดมาก่อนตอนนี้สว่างขึ้นมาเมื่อสว่างแล้ว ก็ยังให้แสงสว่างแก่ลูกๆทีนี้ลูกๆได้เกิดมาต่อ ต่อคนเก่าที่นี่เขาเรียกว่ามาก็สว่างเพราะว่ามาแล้วเสวยสุขเลย พ่อสร้างฐานะไว้ดีไปแล้ว
ใช้มือแก้ว
สมบัติ พระสถานมีให้ ลาภสรรเสริญเยินยอจากบารมีคุณพ่อคุณแม่ ลูกหลานก็เลยมาเกิดตามทำไมลูกหลานมาเกิดที่หลังได้สุขสบายก็เพราะว่าลูกหลาน ได้ไปทำบุญตักบาตรอธิษฐาน ร่วมกัน แล้วก็ปรารถนาที่จะมาเกิด ได้พบกันอีกในอานิสงส์ผลบุญลูกหลานก็เลยมาเสวยช่วงนี้ก็คือเรื่องสว่างมา ถ้าเกิดได้ดำรงชีพทำอาชีพนี้ต่อไปบำรุงใจให้ดี ไม่หวั่นไหวไม่ประมาท พวกลูกๆทั้งหลายและหลานทั้งหลายที่เกิดตามมาก็จะสว่างมาก็สว่างไปอีกก็คือตระกูลจะมั่งคั่ง ความเจริญผาสุกความร่ำรวย ครองเรือน ธุรกิจการค้าการงานก็จะไม่ล่มจมไม่สลาย ถ้าบัณฑิตทั้งหลายเมื่อมาเกิดในตระกูลเดียวกันแล้วเวลานี้ ถือว่าพวกท่านทั้งหลายได้มาเกิดในช่วงที่พ่อแม่สำเร็จในหน้าที่การงานสมบูรณ์และเรียกสว่างมา เมื่อสว่างมาแล้วลูกๆทั้งหลายจะต้องทำตัวให้เหมาะสมกับการที่จะดูแลสมบัติ ให้สว่างไป ไปชั่วนิรันดร์ชั่วลูกชั่วหลานชั่วกัปชั่วกัลป์ในวงตระกูลของพวกเรา อันนี้แหละสมบัติที่พ่อแม่ได้สร้างให้ดีแล้วลูกๆทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างไว้เหมือนบ้านใหญ่โตของเรา นึกถึงว่าคุณพ่อ เกิดมาอยู่กับอะไรท้องนา ที่ชื่นใจที่สุดเลยโยมแม่ส่งภาพให้ดูไปในมาจะทำนาชื่นใจมากว่าจะมาก็เกิดเป็นลูกชาวนาจะมาโตในกรุงเทพเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสทำนาเหมือนคนอื่น บวชเณรแล้วก็ยังไปแอบทำ ก่อนค่ายที่พ่อแม่อยากทดแทนคุณทำได้สองชั่วโมงพ่อแม่เห็น ว่าเราเป็นเณรกลัวคนอื่นเขาว่าก็ไล่ ไม่ไม่ไม่ได้ความกล้ากลัวชาวบ้านจะหาว่าใช้พระใช้เณร ทำงานได้ดีแต่จริงแล้วคือเราปรารถนาว่าอยากทดแทนคุณท่าน ว่าเราไม่เคยทำแล้วมีโอกาสได้จำนาสามวันฝึก ไปช่วยพี่ชายอยากทดแทนคุณพี่ชายพี่ชายเขาก็เคยเลี้ยงเราแต่เด็ก ได้สามวันเขาก็ด่าอีกไม่ให้ทำผู้รบคนอื่นเขาตำหนิ เราเป็นคนดำไปแล้วควรจะดำอีกนี่คือความรักความเมตตาที่ได้มาจากพ่อแม่บัดนี้พ่อเคารพแล้วคุณแม่นางลูกทุกคนละลาน ญาติสนิทมิตรสหาย ให้เรานึกถึงว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีสุขมีทุกข์มีจริง เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่พ่อปรารถนาจะมา เห็นแล้วก็ชื่นใจ เมื่อปรารถนาสำเร็จพ่อพระสมบัติอยากอยู่ได้เพราะศีล ศีลที่เรา สมาทานกันนี่แหละศีลจะทำให้มีความสุขมีความเจริญ เชื่อว่าบำรุงใจดีแล้วก็คือศีลศีลจะทำให้มีโภคสมบัติ ก็เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าไม่ประมาทในศีลข้อใดข้อหนึ่งฐานะจะบริบูรณ์ ไม่มีคำว่าขัดสนและยากจนการบำรุงใจเนี่ยแปลว่าบำรุงทุกสิ่งในโลก เมื่อศีลมีแล้วจิตใจก็จะบริบูรณ์ตั้งมั่นในคุณธรรม เรียกว่าสมาธิ สมาธิเป็นการสำรวมกายวาจาใจตั้งอยู่ในคุณธรรมจิตจะตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้วจิตคิดแต่เรื่องกุศลละอกุศลผลแห่งการบำเพ็ญทางจิต จิตจะรวมเป็นสมาธิแล้วเกิดความสงบสุขขึ้นมาแล้วจะมีความสว่างไสว เมื่อใจเป็นบุญเป็นกุศลเป็นทานที่เราทำเนี่ย จะเห็นว่า บุญมีบาปมีเพราะฉะนั้นเราควรสร้างบุญสร้างกุศล สืบเนื่อง ให้จิตของเราได้ไปบุญมากกว่านี้ เมื่อเห็นการสร้างทานศีลบริบูรณ์ ปัญญาแห่งธรรมก็จะเกิดขึ้นเมื่อทำแล้วมีความสุขเกิดขึ้นทางใจมีจริง แล้วทำให้ตระกูลสมบูรณ์จริง เมื่อปัญญาเห็นแจ้งความเป็นจริงมีอยู่ เราทั้งหลายจะได้ไม่ประมาทเช่นคุณพ่อคุณแม่กำลังทำอยู่เวลานี้แล้วญาติทุกคนลูกๆทุกท่าน ที่ได้ตามมาเกิดเป็นลูกของพ่อของแม่วันนี้ถึงจะเป็นวันเกิด ของคุณพ่อก็จริงแต่ลูกๆก็ควรประวิงว่าคุณพ่อเป็นผู้ให้กำเนิดคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเลือดในร่างกายพวกเราล้วนแต่ของพ่อของแม่ผสมกันอยู่ อยู่ในกายเราก็มีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมได้มาจากพ่อแม่ก่อน เมื่อพ่อแม่เป็นผู้ให้เราเป็นลูกก็ควรจะตอบแทนคุณท่านแม้ท่านจะยังอยู่ จะทำการงานช่วยดูแล เอาใจใส่ท่านดูแลท่านไม่ใช่ท่านดูแลเราอย่างเดียว เวลานี้เราโตกันแล้ว สิ่งที่พ่อแม่ อยากให้ลูกทำก็คือเป็นคนดีไม่ว่าพ่อแม่คนไหนก็ตาม อันนี้ถ้าเราทำได้เราก็จะสว่างมาด้วยสว่างไปด้วย การทดแทนคุณพ่อแม่ก็คือเอาใจใส่ดูสังเกตว่าท่านชอบใส่เสื้อผ้าแบบไหนเป็นต้นอาหารแบบไหน ท่านชอบอาหารรสอะไรเครื่องแต่งกาย หรือการที่จะชอบไปเที่ยวไปชม ไปวัดไปปฏิบัติธรรมหรือว่าท่าน ชอบอะไรพิเศษส่วนตัวพระพุทธเจ้าว่าใช้สติปัญญาของเรา สอดส่องเราเรียกว่าสมนสิการตรึกตรองพินิจพิจารณาสอดส่องเอา ถ้าเป็นลูกที่กตัญญูจะใช้ไหวพริบปฏิภาณโดยไม่ต้องถามท่านการถามก็เหมือนการไปประจบสอพอ แต่ถ้าเราทำด้วยสมนสิการตรึกตรองพินิจพิจารณา จิตตวิมังสาใจใส่ท่านแค่เมืองมองว่าท่านต้องการอะไรชีวิตของท่าน ที่มีความสุขท่านทำแล้วแอบดูเฉยๆไม่ต้องถาม ถ้าเราจะสนองงานท่านเราก็ดูแลท่านลำบากทางกายเพราะเหนื่อยแล้วก็ช่วยงาน ท่านลำบากทางใจแล้วก็อยากให้ท่านลำบากเพราะเราทำหน้าที่ไม่ดีบกพร่องก็แก้ไขสิ่งเหล่านี้ที่พ่อแม่ต้องการกับลูกๆแค่นี้ท่านไม่ต้องการอะไรไม่ว่าใครก็ตาม พระศาสดาพระองค์ก็ทรงตรัสไว้เรื่องกตัญญูกตเวทิตาถือว่าเป็นเรื่องประเสริฐที่สุด ที่เราทั้งหลายควรจะมีทุกท่านในจิตของพวกเราเพราะฉะนั้นตระกูลเราตอนนี้สว่างอยู่แล้ว ลูกหลานก็จะสว่างมาทุกคนเพราะว่ามั่งคั่งได้โภคสมบัติเพราะว่าศีลที่พ่อแม่บำรุงมาก่อน ทีนี้สมาธิ ปัญญาปัญญาเห็นพ่อก็สร้างฐานะเกิดขึ้น จากกายสี่มีเที่ยวรถเข็นก็ล็อกป๊อกแป๊กสมัยก่อนแล้วพ่อก็ ยังได้นั่งซ้อนท้าย
โนอยากดูฟัง
นะแฟนชายสมัยก่อนใช้รถสามล้อขี่หลวงพ่อนั่งซ้อนท้ายอยู่ที่บ้านจะได้กิน ก็ได้กินต้มกระดูกหมูกั้นก้นหม้ออยู่นะ ซี่โครงไก่มาขายเสร็จดึกมาเด็กที่สองเขามานั่งเท นั่ง กินกับคนขายประจำบ้านเราอะไรสมัยก่อนได้นั่งซ้อนท้ายที่หมู่บ้านจะได้กินตรงข้ามกับแม่ประนอมบ้านอยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนอยู่ตรงข้ามกันเลย เราวันนี้ก็ขอพัฒนาคุณพ่อคุณลูกคุณแม่ นะและลูกทุกคนและหลานทุกท่านญาติพี่น้องที่เดินทางไกลพ่อคุณเขยที่เป็นตัวแทนชายไทยทั้งโลก ได้เข้ามาอยู่วงตระกูลก็ขอให้กำลังใจทำหน้าที่บุตรที่ดี ให้ตั้งใจว่านี่คือพ่อแม่ของเราพ่อแม่บังเกิดของเราตั้งไว้ในใจเลย ถึงเราจะเป็นบุตรเขยตั้งในใจนี่คือพ่อแม่ของเรา ถ้าเราไม่เคยร่วมบุญร่วมสร้างร่วมปรารถนากันมาก่อนไม่สามารถเข้ามาอยู่ในวงตระกูลเดียวกันได้เพราะว่าเราเป็นเชื้อสายแห่งธรรม แห่งบุญแล้วก็เป็นผู้ให้ผู้ทานร่วมกันมาก่อนบัดนี้บุญทั้งหลายได้สะสมกันมาสมควรแก่เวลาที่จะได้ผลบุญใหญ่มากขึ้นไปโดยเฉพาะเรามีโครงการต่างประเทศหลายประเทศ บุตรสาวคนเล็กถ้าเรียนปริญญาโทเอกได้พอดี อนาคตไม่แน่นะขายสีเกี้ยวเราจะไปขายดาวอังคารก็ได้ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ เป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วตอนนี้ประเทศจีนก็จะไปสร้างสถานีอวกาศปลูกผักปลูกปลาเลี้ยงปลาที่นู่นแหละ ประเทศไทยกำลังมีอาหารและก็ปลากันไปด้วยเพราะฉะนั้น ความเป็นสมาธิเนี่ยคุณพ่อขอเล่าให้ฟังอีกรอบนะ หลวงพ่อนั่งสมาธิตั้งแต่สองขวบกว่า แต่สมาธิเริ่มเกิดครั้งแรกสองขวบครึ่งจากนั้นก็เดินลงกรม จิตก็สัมผัสในสิ่งลี้ลับมากไปเลยจนอายุสิบเอ็ดมาลงอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ภาษีเจริญในริมคลองริมแม่น้ำเลย ขณะนั่งไปปุ๊บน่ะจิตมันรวมปั๊บมันเห็นยานอวกาศอพอลโล มันอยู่ในลูกแก้วเป็นแก้วทอดแก้วยาวส่งขึ้นไปประเทศจีนเป็นคนสร้าง อนาคตจีนจะสร้างสถานีอวกาศแล้วก็สร้างยานอวกาศไปที่ดวงจันทร์แล้วก็ไปดาวอังคาร เราจะไปก็มีสิทธิ์ในยุคนั้นและญี่ปุ่นจะตามหลัง บัดนี้ประเทศจีนเขาทำจริงๆเขาทำขึ้นมาจริงๆหลวงพ่อก็เลยย้อนไปดูเมื่อสี่สิบห้าปีที่แล้วตรงที่นั่ง เดี๋ยวนี้เจริญเป็นคอนโดแล้วป่าสมัยก่อนไม่เหลือพ่อมาโตในกรุงเทพก็เลย ได้นิมิตธรรมพอจีนมาทำจริงหลวงพ่อเลยได้ย้อนไปดูที่ว่าสภาวะ เดิมๆที่เห็นเป็นป่าเดี๋ยวนี้ไม่เหลือคอนกรีตมีต้นโพ ตั้งอยู่ตรงที่เรานั่ง ก็เลยไปถ่ายรูปมาเก็บไว้ ก็เลยมานึกถึงเอ๊ะคุณพ่อบอกอยากให้ลูกสาว สักคนเรียนด็อกเตอร์ให้ เป็นความคิดที่พ่อแม่มอบของขวัญพิเศษให้หนูนะ ถ้าหนูรักพ่อรักแม่ เราเสียสละคนเดียวเพราะพี่เขาโตแล้ว เราทำสมบัติให้พ่อแม่เราเป็นผู้หญิงเราบวชใจให้พ่อแม่ บวชสมบัติที่พ่อแม่ยกให้เรานี่แหละ ถือว่าเป็นลูกกตัญญูที่สุดถ้าเราทำได้ เหมือนหลวงพ่อเอาไม้ไผ่มาปลูกไว้เพื่อเป็นปริศนาธรรม ต้นไผ่สามกอสามสีสามอย่างไม่เหมือนกันแต่มาปลูกในที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นความคิดอาจจะแตกต่างบารมีสร้างมาอาจจะไม่มากน้อยกว่ากัน แต่ว่าเกิดในตระกูลเดียวกันแล้วเอาต้นไผ่มาปลูกไม่เป็นนิมิตทำให้ เมื่อมาอยู่ในตระกูลเดียวกันแล้วปลูกลงพื้นแผ่นเดียวกันย่อมโตย่อมงามงอกงามเพราะฉะนั้นตระกูลของพวกเรา เวลาที่คุณพ่อได้ทำสำเร็จอย่างสูงสุดในชีวิตแล้วก็ยังจะมี มากกว่านี้ ถ้าทุกท่านทำเพื่อตอบแทนคุณพ่อแม่ เพียงท่านขอแค่นี้แหละ อยากให้ลูกมีความรู้หลวงพ่อเลยมองต่อยอดในเมื่อกี้นี่คิดว่าเออไม่แน่นะ ชายจีเที่ยวเราเนี่ยอาจจะอบแห้ง ขึ้นไปขายดาวอังคารส่งเข้าไปประกวดเขาก็ได้นะในยุคของเธอเนี่ย เพราะว่าอนาคตเขากลัวโลกมนุษย์มันจะระเบิด คนจะสลาย ประชากรจะไม่เหลือจะยังไปสร้างเมืองสำรองไว้ที่ดวงจันทร์และดาวอังคาร เนี่ยคุณพ่อมองไกลนะลูกนะขอให้ตั้งสติดูว่า เราจะทำให้พ่อแม่ได้ไหมแค่เรียน แค่เรียนเงินเราก็ต้องหาถึงเวลามาเสวยบุญ นี่พอเรามาในตระกูลสว่างแล้วแล้วก็สว่างครับ ทีนี้สว่างด้วยปัญญา ถือว่าเลิศที่สุดเพราะว่าเอาตัวรอดถ้าขาดปัญญาเอาตัวไม่รอด เราวันนี้ก็ขอโมทนาบุญให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมตะโกนญาติสนิทมิตรสหายที่ได้ร่วมสร้างบุญกุศลมาแล้วก็ได้ทำบุญทำทานฉลองวันเกิดถือว่าเป็น นิมิตหมายดีเราก็ยอมใจในสิ่งอื่นยอมใจในบุญกุศลจงเกิดผลแก่คุณพ่อพระลบคุณแม่นางและลูกทุกคนญาติทุกท่านและเหล่าพ่อคุณเขย และก็บริวาร ทั้งหลายเจ้าหน้าที่พนักงานบริษัททุกฝ่ายเจ้าที่จะทางเทวดาทั้งหมดที่มา สนทนาธรรมฟังธรรม ได้แสดงอาการและความปีติของเทพของคนเทวดามาอนุโมทนาให้ท่านประธานบริษัทไทยสี่เกี้ยวเราวันนี้แสดงถึงภูมิก็ยังอยู่ไม่ได้ต้องแสดงอาการออกมาสาธุด้วยอย่างที่เราเห็น เป็นนิมิตหมายดีมงคลดีแล้วทุกท่านขออวยพรให้คุณพ่อจงมีความผาสุกความเจริญในธรรม ทางโลกแล้วก็โดยปัญญาในทรัพย์ปัญญาแห่งธรรมแห่งทานสร้างบริษัทการงานให้มั่นคงต่อไปแล้วมีสุขภาพแข็งแรงทุกๆประการเถิดขอเจริญพร กรวดน้ำเนาะ